สวัสดีครับท่านผู้ชมครับที่นี่ม.อุบลวันนี้พาทุกท่านมาที่คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับวันนี้จะพาทุกท่านมาพูดคุยกับ น้องนักศึกษานะครับกับการเปิดประสบการณ์ในการเรียน นะครับซึ่งแน่นอนเป็นนักศึกษาที่เดินทางไกลมาจากกรุงเทพมหานครนะครับมีเป้าหมายตั้งใจที่จะมาเรียนที่นี่เลยนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียนมีผลการเรียนที่ดีเยี่ยมทีเดียวนะครับเดี๋ยวจะไปพูดคุยกับเคล็ดลับหรือว่า เทคนิคในการเรียน กับนักศึกษาเภสัชศาสตร์นะครับพลพันธ์ศิลปะพิบูลอยู่กับผมตรงนี้สวัสดีครับน้องครับ
สวัสดีครับ
ในเบื้องต้นนะครับขอพูดคุยสักเล็กน้อยนะครับในส่วนของพลพันธ์นี่ชื่อเล่นเลยครับ
ครับ ชื่อจ๊อบครับ
น้องจ๊อบนะครับที่บอกว่าเป็นคนภูมิลำเนาจาก กรุงเทพมหานครใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำไมจ๊อบถึงสนใจมาเรียนที่นี่ครับไกลเลยอุบลราชธานี
ผมอยากมาลองเปิดประสบการณ์อะไรใหม่ๆครับเรานานๆทีจะได้มีโอกาสออกมาใช้ชีวิตอยู่ต่างจังหวัดบ้างอะครับ
จริงๆแล้วจ๊อบนี้จบมัธยมจากไหน
จากโรงเรียนแสงอรุณครับ
ก็อยู่ในเขตพื้นที่เขตไหนครับ
อยู่ในกรุงเทพ โรงเรียนแสงอรุณอยู่เขตธนบุรีครับ
แล้วในส่วนของการหาข้อมูลว่าคณะที่เปิดสอนด้านเภสัชศาสตร์นี้มีที่ไหนบ้าง ในส่วนของจ๊อบดูข้อมูลจากไหน
ดูมาจากรอบแอดมิชชั่นครับผมว่าเขามีให้ลงที่เป็นคณะเภสัชที่ไหนบ้างครับ
แล้วจ๊อบยังไงบ้าง
ก็พอดูแล้วเราก็รู้สึกว่าคะแนนเราถึงแล้วเราก็ น่าจะมีโอกาสมาได้เราก็ลองเลือกเป็นอันดับที่หนึ่งครับแล้วก็มันก็ติดมาอยู่ที่นี่ได้ครับ
ยังไงปีนี้ปีไหนแล้ว
ปีสี่แล้วครับ
ปี 4แล้ว
ครับผม
แต่ละปีนี้เป็นไงผลการเรียน
ก็ถ้าแต่ละปีถ้าจะจำเป็นสะสมก็จะมีอยู่เท่ากับเกรดเฉลี่ยสะสมก็จะเป็น 3.94 ครับ
อ่าฮะ
แล้วก็เทอมที่แล้วได้ 4.00 ไปครับ
อ๋อ 4.00 ได้กี่เทอม
ครับผม ได้3เทอมครับ
3 เทอมโอ
มี
้
ปี1เทอม2ปี3เทอม1แล้วก็ปี4เอยปี3เทอม2แล้วก็ปี4เทอม1ครับ
ครับมีเทคนิคยังไงจ๊อบ
อ่า
ในการเรียน
ก็จะต้องแบ่งเวลาครับผมพอดีทั้งตัวคณะเนี่ยก็จะมีกิจกรรมด้วยครับผมเราก็ต้องเรียนที่หนักด้วยเราก็ต้องแบ่งเวลาให้ดีว่าเราจะทำกิจกรรมยังไงแบ่งเวลาอ่านหนังสือด้วยตัวเองแล้วก็ เกี่ยวกับพวก เตรียมตัวตัวเองก่อนสอบให้ดีครับผมงั้นเพื่อจะได้ทำเกรดได้ดีๆครับ
ครับ เยี่ยมเลยนะครับแล้วก็เรื่องของการวางแผนด้วยนะครับที่สำคัญเผื่อว่าน้องนักเรียนที่อยากจะเข้ามาเรียนศึกษาใน คณะเภสัชนะครับ จะมี วิธีการหรือว่าอยากจะฝากถึงน้องยังไงบ้างในการเตรียมตัวครับ
อ๋อก็ฝากก็เตรียมตัวตั้งใจนะครับผมที่จะตั้งใจเรียนนะครับผมตั้งใจสอบพวกวิชาต่างๆนะครับเพื่อเตรียมตัวเข้ามาอยู่ที่คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับผมพี่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วก็ถ้าเข้ามาเนี่ยก็จะมีพวกพี่ๆคณะอาจารย์แล้วก็ เพื่อนๆนะครับผมคอยดูแลสนับสนุนตลอดเวลาครับผมไม่ต้องห่วงเรื่องนี้เลย
เรียกว่าเป็นเรียนแบบครอบครัวใช่ไหม
เป็นครอบครัวครับผมดูแล
ดูแลกันรุ่นพี่ดูรุ่นน้อง
ครับ
อาจารย์ด้วย
อาจารย์ด้วยครับ
ที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งเห็นบอกว่ารุ่นพี่ของเรานี้ ในการสอบใบประกอบวิชาชีพใช่ไหมเป็นยังไงบ้างที่ผ่านมา
ครับ ประกอบวิชาชีพดีครับผมก็ติดอันดับหลายคนอยู่ครับที่ได้คะแนนเยอะๆกันหลายคนเลย
top 10 ของประเทศด้วย
ใช่ครับ
เยี่ยมเลยนะครับเดี๋ยวจะเป็นกำลังใจให้แล้วก็เฝ้าดูความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกัน
ครับ
วันนี้ขอบคุณนะครับน้องนักศึกษา เภสัชศาสตร์นะครับพลพันธ์ศิลปพิบูลนะครับที่มาพูดคุยกับเรานะครับหรือว่าน้องจ๊อบนั่นเองนะครับเผื่อว่าใครอยากจะ ดูข้อมูลของคณะก็สามารถดูได้ที่เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยนะครับ กับการเข้าศึกษานะครับรวมถึงผลงานต่างๆของคณะนะครับวันนี้ขอบคุณน้องอีกครั้งหนึ่งขอให้ประสบ ความสำเร็จในเรื่องของการเรียนและการทำงานต่อไปในอนาคตนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับวันนี้ครับ
ขอบคุณครับ
นี่คืออีกหนึ่งแรงบันดาลใจให้กับนักเรียนหลายๆคนนะครับในความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนอยากจะเรียนที่นี่ที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับก็ตั้งใจอยากจะมานะครับถึงแม้จะอยู่ไกลนะครับแต่ก็ไม่หวั่นนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ให้ความสำคัญครั้งนี้ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ